สวัสดีครับผม คลิปนี้ ให้ชมพายุทะเลทรายครับมื้อนี้ บ่แม่นหมอกเลยครับ มื้อแรกของปีครับ ความร้อนมากครับเนี่ย เบิ่งความร้อน เทิงทราย ใหญ่กุ๊บ บ่แม่นหมอก ว่าแม่นหมอกครับ เดี๋ยวก็บ่เห็น ฮ้อนก็ฮ้อน ประมาณนี้ครับ อันนี้ต้นบักแตงโม ฮ้อนหลายครับผม มื้ออื่น 46 พุ้นบ่ มื้ออื่น เลิกงานครับ กำลังขี่รถเข้าบ้านครับผม พามาชมแตงโมครับผม นี่ บักแตงโมผู้ครับ นี่ ปีนี่ตัวผู้ครับ นี่ เขาเจ้าเอาถิ่ม เด็ดถิ่ม เนี่ย อันนี้จั่งเอาไว้ครับผมเนี่ย จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับผม แตงโมอิสราเอล คุณครับ ไงกุ๊บ บ่เห็นหยัง เอาละครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับเด้อ สวัสดีครับ